สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ 2469 ครับผม เหรียญนี้สวยมากครับ เหรียญจะออกกระไหล่ทองหน่อยครับเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อกลั่น นี่สวยมากเลยนี่เพิ่งได้มาจากอยุธยาครับ เหรียญนี้จะออกกระไหล่ทองหน่อยครับ เนื้อหาก็จะเป็นเหรียญปั๊มอัดกระบอกนะครับเนี่ยเหรียญปั๊มอัดกระบอกจะไม่ใช่เหรียญเป็นข้างจะเป็นอัดกระบอก
ไปไหนอันนั่งนั่งนั่ง ขอไปหน่อย
สวยมากครับสวยมากเหรียญนี้
พ่อทำหนังก็จะชอบ แต่อยากจะไปเรียนกับเขา
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีพระดีๆจะมาแบ่งปันให้รับชม อันอีกแน่นอนครับ